จีและผ้าของเขา
ผ้าอะไรผ้าแขกเลย แขกมาบ้าน ต้องปั่น
ร้อนมาก ไปบ้านนู้นดีฝ่า
เมื่อวานจะเป็นลม เพลงสวย
ย่ำหน้าเลย ลุง ลุงก็บอกว่ากางเกงแพนสวย แต่ว่าไปสั่งไม่มีอีกแล้ว
อืม
เธอน้ำพริกกากหมู ร้านแพนด้าจ้า
เอาอะไรไปปรุงก่อน เอาผ้า
กระมังมามันไม่ได้ใช่ไหมใช่ไง
ไม่ได้
แกงเขียวหวานใส่ฟัก น่ากินเวอร์ อย่าให้เหลาเดี๋ยวแหลมพร คิดว่าใส่เสื้อสีแดงแล้วเท่เหรอ คิดว่าใส่หมวกลายทหารแล้วเท่เลย
มาตัว
ฮะฮะฮะ รอตู้ผัวกูไม่ได้หรอก ใช่ไหม
เอาเพิ่มใหม่ดิ
ฮะฮะฮะ พี่เจี๊ยบกำลังผสมเครื่องแกงนะ เป็นเครื่องแกงเขียวหวานซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็มาเพิ่มกะปินะ ประมาณสักหนึ่งช้อนครึ่งประมาณนี้ก็กะกะเอานะคะ นี่
เพราะว่า ร้าน
วันนี้สั่งกับข้าวผ่านจ๊วบเหรอ
เปล่าข้าวร้านไอ้กุ้งมันส่งให้แต่ว่าไอเนี้ยจั๊ว
กะทิอะเหรอ
กะทิอืม
โอ้ยแน่นอนว่ะ
แน่นอนมาก
แต่ว่าจ๊วบอะใช้เขาซื้อของให้ละได้หลายอย่างแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ ก็ดีเนาะ ใครอยู่ประจวบอะสั่งจ๊วบได้เนาะ แต่ถ้าว่าเขาอะจ๊วบอะมันพื้นฐานนะค่าส่งมันห้าสิบ
อืม
เอ้ย ค่า ค่า คิดค่า ค่าส่งห้าสิบ ถ้าเลยพื้นที่เขาก็จะบวกอะไรประมาณเนี้ยเออ
โอ้ยกะทิร้านเมื่อกี้
ในการเตรียมงานของนางเนาะ แยกหัวแยกหางอยู่นะคะ เพื่อ
ความสะดวก
สะดวกรวดเร็วในการแกะถุงนะคะ ไม่ต้องมานั่งแกะถุงอยู่ เออ ใช่ กะทิกำลังจะแตกมัน เติมพริกแกงเขียวหวานและกะปิลงไปนะครับ โอ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วนะ หอมพริกแกงละ
ไม่ค่อยดี
<laughs> นึกว่าเก็บในตู้เย็นวางไว้หลังตู้อบนู่น
ใช่
<laughs> เพิ่มพริกแกงนิดนึงนางบอกว่าดูพริกแกงน้อยไปหน่อยนะคะ
เดี๋ยวมันไม่พอดี พอละ
ผัดต่อไปให้หอมนะคะ ให้แตกมันเล็กๆ แต่ว่าพี่บ่าวอ่ะเคยสอนแพนว่าแกงไก่อ่ะไม่ต้องให้มันแตกมันมาก เพราะว่าอะไรป่ะ น้ำมันในหนังไก่อ่ะมันเยอะ อันนี้พี่บ่าวสอนมาอีกทีนึงนะ แต่ว่าพี่จีเนี่ยจะผัดให้หอมนะคะ เพราะว่าเราต้องการความหอมจากกะทิแล้วก็พริกแกง สีเขียวๆเหมือนแกงอินเดียเหมือนกันนะ <laughs> อืมพริกแกงแน่นๆนะจ๊ะ ตีนนี่ต้มไว้แล้วนะคะ ต้มไว้ก่อนเนาะ มันจะได้แบบว่าไม่เป็นน้ำเหนียวๆในแกง แต่ใครจะใส่แบบว่าดิบๆลงไปก็ได้ไม่มีปัญหา อันนี้เป็นหางกะทินะจ๊ะ พี่จีบอกว่าใส่ฟักลงไปเลยนะคะ จะได้สุกทันกันนะ แล้วก็ปรุงรสตอนไหนเนี่ย
ต้องให้ฟักสุกก่อนเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวรอฟักสุกก็สักกี่นาทีสิบนาทีเนาะ น่าจะได้ประมาณสักสิบนาที
ถ้าฟักไม่สุกแล้วเอ้ยถ้าถ้าปรุงก่อนฟักสุกแล้วฟักมันจะสุกยากพี่
อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าใส่น้ำตาลไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลมันจะรัดทำให้ฟักมันสุกยาก
อืมได้
ดังนั้นเราต้องรอให้ฟักสุกก่อนสักสิบนาทีแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงรสนะเพื่อนรัก
ป้าต่อไง
เธอระหว่างรอแกงเดือดนะ เดี๋ยวให้พี่จีปอกทุเรียนนี่เรารอแกงเดือดกันอยู่นะ ไป ไปปอกทุเรียน
ไม่ชอบนะแต่แต่เกาะออกเลย
ป้าไม่ชอบ
<laughs> ทุเรียนนี่นะ ป้าพี่จี เอ่อลุงไก่ พวกนี้เนี่ยเขาแบบชอบมาก ชอบทุเรียนมาก ฉันน่ะกินได้แต่ฉันไม่ได้แบบ lover
ป้านะ
มากอะไรอย่างเงี้ย
ไอพีชก็ชอบไอพิมก็ชอบ
สรุปแล้วทั้งบ้านเลย
ไอสมก็ชอบ อืมนี่ สุกดิ
ยังไม่สุกเหรอ
เนี่ย แข็งโป๊ะเลย ไว้
อุ้ยมันผัวกูชอบไม่ใช่แบบเนี้ย สรุปยังไม่กินเขาว่ายังแข็งอยู่ โอเค
ก็อยากกินนิ่มๆมากกูกินแข็งๆกูเบื่อแล้ว
<laughs>
เป็นคนชอบกินทุเรียนแบบกำลังนิ่มแบบกำลังสุก
อ่ะโอเค ปอกไม่ได้เพื่อน ยังไม่สุก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าได้กินแน่
รอก่อน เออ เออ โอเค ปรุงรสด้วยเกลือนะจ๊ะ เนี่ย ฟักเริ่มสุกแล้ว ตามสูตรของจีก็คือน้ำปลาจ้า
แกงไทยต้องมีน้ำปลาจ้ะ
อืม เพิ่มความหอมนะจ๊ะ น้ำตาลยังไม่ใส่ใช่ไหม
ยังค่ะ
เออ
ใส่ไปนิด
รอให้ฟักสุกนิดนึง
ชิมความเค็มก่อน
เค็มได้ยัง
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
จีเขาไม่กินหวานไงเธอ เดือดแล้วเดือดแล้วแกงเดือดแล้ว เดี๋ยวรอดูฟักว่าสุกหรือยัง
เดี๋ยวให้มันใสนิดนึงก็ได้
โอเค ถ้าฟักมันยังไม่ใสแสดงว่ามันยังไม่ได้สุกดีนะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยตอนแรกซื้อมาขายเนาะ ทีนี้พอลูกค้าทักมาว่ามันไม่ค่อยโอเคเราก็เลิกขายก็เราเอาไว้กินเอง <laughs> เต็มตู้เย็นไปหมด <laughs> น้ำตาลมะพร้าวแท้ด้วยนะเออหอมมากเนื้อนุ่ม
นิดเดียวแล้ว กินนะเหมือนขนมเลย
จริงๆเออเอาไว้กินเป็นขนมมายังได้เลยน้ำตาลเนี่ยเวลาแบบอยากหวานๆนะจกมานิดนึงแล้วก็อมอมไว้อะมันอร่อยมากเลยนะ
ฝอยทองฝอยทองหวานกว่านะ
เออฝอยทองหวานกว่า ฝอยทองหวานกว่าน้ำตาลอันนี้อ่ะน้ำตาลมะพร้าวแท้อ่ะเพื่อน
กินแล้วเหมือนกินข้าวเหนียวแดงอะ
เออจริง
ข้าวเหนียวแดง
แล้วมันก็จะนวลนวลนุ่มๆ นี่ สีมันก็ประมาณนี้
กลิ่นหอมมากกลิ่นหอม
สีมันเปลี่ยน ตอนแรกวันที่มาแรกๆมันจะเป็นสีเหลืองนะเพราะว่าเหมือนมันมันเก็บไว้นานมันก็จะสีเปลี่ยนเพราะมันเป็นน้ำตาลแท้ พี่จีลองจกข้างล่างดิข้างล่างมันคนละสีไหม
หอมมาก
อืมลองจกข้างล่างดิข้างล่างคนละสีไหม โอ้แต่อันนี้มันแข็งเนาะ
มันก็ไม่แข็งมากหรอกนี่
เนี่ยข้างล่างจะเป็นอีกสีหนึ่งเนี่ยน้ำตาลแท้เพื่อรักเพราะว่าไม่ได้ใส่สารอะไรเลย
เห็นไหม เริ่มสุกแล้ว อืมฟักใส่ละ ออกใส่ใส่หน่อย
โอเคอะจะเริ่มใส่น้ำตาลแล้วฟักเริ่มสุกแล้ว น้ำตาลก็ตามชอบนะเพื่อนรัก
แกงเขียวหวานนะจ๊ะ
อืม
มันก็ต้องออก
บางที่เขาปรุงนะหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยแต่บ้านแพนเนี่ยจะปรุงออกแบบเค็มๆหวานๆเผ็ดๆไม่ได้หวานมาก แต่มันแล้วแต่รสนิยมของคนกินนะบางคนก็ชอบกินหวานนะพี่จีนะเขาก็แกงหวานหวานอะไรเงี้ย
อืม
น้ำแกงเดือดๆก็เติมเลือดไก่ลงไปนะคะ
แล้วไก่ลวกแล้ว
ลวกแล้วทีหนึ่งด้วยนะ ไอพิมมันชอบกิน
อันนี้ก็ชอบ
อืม
ใส่นิดนึงนะ
จริงๆมันอร่อยแล้วแต่ว่าฉันน่ะก็โรคจิตแหละฉันก็บอกจีขอชูรสสักนิดอืม
นะแค่นี้พอนะ พอแล้ว
อืม
ง่าย
ครึ่ง <laughs> ครึ่งช้อนไม่ได้เหรอ
นั่นแหละครึ่งแล้ว
ปลายช้อนนี่นั่นน่ะ
ปูไผ่แล้วก็อร่อยเหาะแล้วเดี๋ยวก็ดูลองชิมเด็
จี โอ้โหขัดใจว่ะ
แล้วก็ใส่แค่ปลายช้อนก็อร่อยเหาะแล้ว
<laughs> จีขัดใจฉันมากเลยอ่ะ
แกงกะทิใส่ม่ามจะเลี่ยน
อ๋อโอเคโอเคตามใจแม่ครัวแต่เขาใส่ให้เรานิดนึงเราก็สบายใจแล้ว
เดี๋ยวพอใส่นี่มันก็อร่อยเดี๋ยวพอใส่นี่ก็สวย
ตบท้ายด้วยหัวกะทินะจ๊ะ แบบนี้เขาเรียกว่าแกงกะทิสดนะจ๊ะเพื่อน และ ผักต่างๆใบโหระพาใบมะกรูดพริกแดงครับ อือหือ เหมาะแก่การราดขนมจีนโอ้โหโคตรน่ากินน่ะ แต่บางที่เขาใส่รสดีเนาะรสดีก็อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อยนะเออ แต่ว่ารสดีอ่ะเวลาสมมติว่ากินไม่หมดอ่ะต้องแช่ตู้เย็นนะเดี๋ยวมันจะเสียง่ายแต่อากาศร้อนๆอ่ะ
ทุกอย่างก็ต้อง ต้องแช่ตู้เย็นทั้งหมดนั่นแหละ
เออแต่อากาศร้อนๆอ่ะมันก็เสียง่ายทุกอย่างแหละเพื่อนเนาะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยเพื่อนรัก โอ้โหเพื่อนเอ๋ยน่ากินเนาะ ตีนมาเต็มๆเลย อืม ตีนเน้นๆแซ่บ ทำไปเช็ดไปสไตล์จีไปเราเป็นคนที่ อยู่ในหน้าที่ที่ยากลำบากที่สุดคือชิม <laughs> ไม่ชิมหรอกกินแม่งจริงจังนี่แหละ กินก่อนเลยเดี๋ยวพี่จีไปตักน้ำพริกนะ โอ้ยแกวันนี้พี่จีไม่มีเครื่องในนี่หว่า
มันลืมเอามาให้ ยังไม่ได้โทรไปบอกมันเลยว่า
ไป
ตังไว้ด้วยลืมช่วงไหน
ตักขนมจีนกินกันมาจ้ะเรา ผู้อืมไม่เอาอ่ะติดผัก <laughs> อุ้ยติดผักอ่ะกินยากลำบากมากเลยตอนติดผักเนี่ย
ตักเสร็จอุ้ยไม่เอาติดผักมีมีเบรกอะ
<laughs> ผักมันเยอะจังวะ
หาย ไม่ไฟก็หวานไม่ช่วยอีกว่าไฟก็เที่ยอ๋อ รู้ใช่ไหมเอาให้ไม่รู้
<laughs> อุ้ยน่ากินเวอร์ ระหว่างที่แพนกำลังจะกินขนมจีนพี่จีก็ตักน้ำพริกกากหมูอยู่นะคะ นี่ไป ให้เขาทำงานไปเรามีหน้าที่ที่มันยากลำบากนั่งกินนั่งดู <laughs>
แม่ได้ใส่เลือดไหมใส่ใส่
อืม รสชาติดีมากเลยอะ
มีชอบกินเลือด
เค็มๆหวานหน่อยๆเผ็ดนิด
ผักก็มีอะไร
ๆอืมมันผิดไอ้นี่นะจรรยาบรรณนะ
มีกระสาดผักไว้พี่จีป่ะ มีประกาศดองอะไรนี่
<laughs> มันผิดจรรยาบรรณนะ
ได้ไม่กินกินผักเยอะๆจะได้ตัวไวๆอุตส่าห์ทำ
อืม
กินซะหน่อย
อร่อยมากเลย อืมน้ำแกงรสชาติดี
รสชาติดีเพราะแป้ง
อุ้ยแต่ฟักก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะแป้งนัวอันนั้นแหละนิดนึงอ่ะ
ใช่รสชาติแบบเด่นขึ้นมาเลย
ป้าทำร้ายข้าวของทำไมหิวข้าวหรือเปล่า
ไม่เป็นไรป้าเขาไม่มีใครว่าป้าป้าใจเย็นว่าไม่มีใครว่า
ป้าโมโห
ป้าอยากกินขนมจีน
เราบอกว่าเขาอยู่แล้วนะ ไม่ใช่หรอกป้าเขาไม่ได้อยากกินขนมจีนเท่าไหร่หรอกป้าอยากกินทุเรียน <laughs> อืม
อืม
ผัก
อืมอะไร
อืมผักกาดดองเปรี้ยวใช่ไหม
ร้อนเลย อืม
แล้วแกงเขียวหวานมันต้องกินผักด้วยเหรอวะ
กินผักเพื่อสุขภาพไหม
สุขภาพร่างกาย
แกงเขียวหวานมันต้องกินผักด้วยวะ
ถ้าใจเราว่าใช่เราก็กินไป
อืม อร่อยมากเพื่อนเอ้ย อืม ไอ
ปีนี้มันไม่ยอมพี่บอกว่ายังไงก็ได้ต้องกินแกงเขียวหวาน
อืม
เนี่ยไป ก็มีถุงขยะ
ซื้อมาแล้ว
แม่ทำต้มจืดไว้ให้นะต้มจืดฟักอะ ฟักใส่ไก่
เฮ้ยมีต้มต้มจืดฟักด้วยเหรอ
เออทำไว้หม้อเล็ก
กินต้มกินต้มจืดฟักกับกับแกงขนมจีนใช่ไหม
ๆได้ ทำไว้ให้ซื้อเลย
แล้วแต่มึงชอบเลยพิมพ์
ไม่งั้นก็จะกินฟักพี่กินฟักไม่เยอะหรอก
อืม
นะ
หืม อะไรนะ
อะไรนะพี่ติ๋ม
แล้วแต่มึงชอบเลย
ก็ลองมาปรุงมาอะ
จะกิน มันจะกินแกงจืดฟักกับขนมจีนบอกก็แล้วแต่มึงชอบมัน
จะเอาฟักเอาไปใส่กับน้ำเนี่ยน้ำแกง
แล้วแกงเขียวหวานแล้วก็ฟัก
เออ
ในแกงเขียวหวานก็มีฟัก
แกงเขียวหวานแม่มึงก็ใส่ฟัก
จริงเหรอ
อืม
อร่อยไหม
ไอพิมพ์ตาวาวเลย
จริงๆไม่ชอบฟัก
น้องเมนไม่มาทีก็ปวดท้องพี่บอกให้กินไม่กิน
กินอะไร
กินช่วยอ่ะ
อืม
ช่วย กินในนี่ก็ได้ ไปตีเป็นโล เมา
อืม
อะไรนะ
เมา
จริงเหรอ
อร่อยมากเลยเพื่อน
แม่มาช่วย แม่
อืม เบิ้ล เบิ้ลเบิ้ล
อืม
เดี๋ยวน้องชอบกับแม่กินไก่
จานนี้ก็ชิมนะ
นี่มันเกิน
จานนี้ชิม
ไม่อะไร
อันนี้อันนี้มัน
แล้วก็จานที่สองกินจริง
ทำไมช้อนมันอันเล็ก มันไม่เต็ม
เอาเพิ่มเป็นขนมจีนอ่ะ มาแล้วจับที่สอง จับที่สอง ใครสนใจน้ำพริกกากหมูก็สั่งได้เด้อพี่เจี๊ยบกำลังตักอยู่แล้วก็วันนี้มีโปรหมูหมูเค็มด้วยนะ หมู เค็มติดมันนะคะปกติก็คือแพ็คละครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบค่าส่งรถห้องเย็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้ใครซื้อสี่แพ็คนะสองกิโลส่งฟรีรถห้องเย็นนะจ๊ะสำหรับหมูเค็มติดมันนะ เวลาบอกแอดมินก็บอกว่าหมูเค็มติดมันนะจ๊ะแล้วก็สินค้ามีจำนวนจำกัดนะเพื่อนรัก ใครไม่ทันก็ขออภัยด้วยต้องรอรอบหน้าซึ่งอาจจะแบบเดือนสองเดือนเลยก็ได้นะจ๊ะ
เห็น กูมีข่าวดีจะบอก
ทำไม
ไฟท้ายแตก
ฮะ
ไฟท้ายรถแตก
ไม่แตก
ป้ายเคอรี่ล้มแตก
วันนั้นอะวันที่พี่พีปวดท้องไม่สบายน้องอะไปส่งของกับพ่อแล้วน้องก็นั่งอยู่บนรถพ่อกำลังยกของลงแล้วจอดจอดรถเหมือนเดิมอะ
ลมพัด
ไอ้ป้ายเคอรี่อะมันหล่นมาดังก๊อก <laughs> มุมมุมมุมป้ายอะโดนโดนท้ายรถ
หักเงินเดือนมึงหรือเงินหักเงินเดือนพ่อมึง
พ่อ
ทีมอะไรมันนั่งในรถไม่ดู
เอ้า
หัวท้ายดวงกี่บาท
ไม่กี่บาทมันถ้าน้ำไม่เข้าไม่เปลี่ยน
ไปเปลี่ยนเถอะไม่กี่บาทอะมึงจะเก็บไว้ทำไม
มันเจาะ มันเจาะร้าวไปนิดนึงเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนที่ศูนย์ทีเดียว
หักเงินเดือนพ่อเลยพี่จิ๋ม
ได้ ตอนแรกว่าจะไม่หักปล่อยพิมพ์บอกอ่ะอ่ะหักก็ได้
เออ
ไม่อยากขัดไอพีมัน อืม
ลมมันพัดเนี่ยเหรอป้าย
เออ
ลมมันพัดป้ายมัน
วันนี้เอาไปจี
ป้ายมันเป็นเหล็กของ
ร้านน้องด้าทอดอร่อยดีไม่เหม็นไม่เค็มขอบพระคุณนะพี่เล็กขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณที่อุดหนุนน้องนะ
เมื่อกี้เคอรี่ก็บอกว่าดีดี
ดีครับไม่เป็นไร
อะไรเหี้ยเลยนะ
อืม
<laughs>
อืม ร้อน เหงื่อออกแสบตาหมดเลย อืม
โอ้ไม่มันเลย
มันจะเป็นรักแท้เจอมาแล้ว มันหิว
ลม
อืม
อืม
อ่ะลูกของเรา เออเพิ่งเพิ่งหนอกเพิ่งเพิ่ง
อร่อยมากเลยเพื่อนเอ๋ย
แซ่บอีหลีเหรอ อันนั้นคือพี่จิ๋มไปเติมมาแล้วเหรอ
อืมพี่หลิมกินทีละจับ ขนมจีนอ่ะกินทีละจับแต่ว่ากลับเยอะๆ
แม่บอกว่ากินเนื้อสัตว์แล้วไม่อ้วน
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ เออ
ก็เลยต้องกินขนมจีนทีละจับ
อยู่ของมันใช่ ขนมจีนมันก็กินเยอะได้เพราะแม่บอกว่าให้กินข้าวน้อย
อืม เอาขนมจีนโลนึงเลยเนาะ
ๆวันนี้ก็ไม่กินข้าวเลยนะแม่แม่รู้ปะแล้วก็กินขนมจีน เราไม่อ้วนวันเนี้ย healthy จัด
ขนมจีนแคลมันน้อยกินเลย
น้อยกว่าวุ้นเส้นกว่านี่อีก
อืม
ทำไมถึงน้อยกว่าวะทั้งที่มันเป็นแป้ง
มันหมักแล้วมันผ่านกระบวนการหมักแล้ว
อ๋อ
แทนไป มีหมอมาบอกว่าหมอใน TikTok นะ ใน TikTok อ่ะเขาบอกว่าข้าวอ่ะข้าวสวยอ่ะ ที่เป็นข้าวร้อนกับข้าวที่เป็นข้าวเย็นอ่ะข้าวเย็นอ่ะค่าน้ำตาลน้อยกว่านะ ข้าวร้อนข้าวที่หุงสุกใหม่ๆอ่ะมวลน้ำตาลมันเยอะเขาบอกมาอย่างนี้
งั้นทีนี้ก็ต้องถอดปลั๊กเลย
ถึงว่าเลยเราชอบกินข้าวเย็น
เราก็เราก็ต้อง
พี่เอากระปุกไหม
ไม่กินข้าวตอนเที่ยงกลางวัน
พี่เอากระปุกข้างหลังไหม ไม่
ไว้กินเย็นเหรอใช่เราก็จะกินข้าวเย็น
เอามาสองใบ
นั่งกินก่อนหรือว่าแพ็คหมูก่อนนะ
แป้งหมูก่อน ไม่แข็งแป๊บเดียว ไอ้กินก่อนกินเลย
กูไม่ กูไม่เห็นแพ็คแพ็คไอ้แป๊บสักที
ไม่ฟัง
พี่ไม่หิว
เหรอ
ไม่ได้เวลา
จีผู้ไม่หิวดูโอยเลย
ใครหิวกินเลย
จีก็ตอนนี้บ่ายโมงจีก็ยังไม่หิว จีก็กินนมบ่ายสองบ่ายสาม
บางทีไม่ใช่หิวแต่ต้องกิน
กินเพื่อให้มันอยู่ได้
อืม
แม่กินเพื่ออยู่
กินมา
อยู่เพื่อกินน่ะ
กินกับแพนนี่อยู่เพื่อกิน โอ้ยอร่อยว่ะไม่น่าให้จีทำเลยเพราะอร่อยพวกกูกินเยอะ
ก็นั่นแหละบอกอยู่
ก็เนี่ยพี่พีถึงจะกินจะกินให้ได้ พี่บอกว่า
เอาอีกสักจับหนึ่งอะ อีกจับหนึ่ง
เนี่ย
ตำหนิหลานไม่ได้ต้องไปตำหนิลุง
ลุงบอกว่าสี่ทุ่มมานั่งตากไปเถอะเดี๋ยวก็แห้งแดดมันยังไม่หมด แต่มันหมดห้าทุ่มกว่าลุงบอก
<laughs> มาค่ะ
ไม่น่าหกโล
จานที่สามจับที่สาม <laughs> โอ้ยแน่นๆเลยอ่ะดูดิ อือหือ อืม กินเลือดบำรุงเลือดหน่อยใช่ไหมเขาบอกว่าเลือดบำรุงเลือดใช่ไหม
แกมันแบบ
อืม อืม ให้เลือดร้อนใช่ไหมเลย
ลูกตับอะบำรุง
ที่มาของคำว่าเป็นคนเลือดร้อน อืม อืม
อืม
เพื่อนเลย ไปแกงกินกันนะ ง่ายๆแกงเขียวหวานนี่มันเป็นอะไรที่แบบ กินได้ไม่เบื่อ ร้อน
อันนั้นคือไม่
ร้อนทั้งแกงร้อนทั้งอากาศ
ครีมเลขสอง
ร้อนชิบหาย
ทั้งสองอัน อันเดียวนะ
อืม
เอาไปเลยนะ
คนเลยนะ
อร่อยมากเลยเพื่อนเนี่ย
ใส่ลงเลย
อืม
อ๋อ
อืม
เลขสองไหม
ป้าจะบอกทุเรียนเหรอ
ยัง ยังไม่ได้
แกงเขียวหวานที่อร่อยที่สุดในโลก
ดูเลยนะดูเยอะ
เป็นไรนะ
เห็น
กินขนมจีนยังไงรู้สึกปวดบ่า
อืม
มันเกร็ง
นั่งต่ำ
เดี๋ยวแม่ผัด
มา เร็ว
สติ๊กเกอร์มัน
สวัสดีเพื่อนรัก ไปกินขนมจีนกัน ผักกาดดองเปรี้ยวๆมาตัด
เดี๋ยวแม่นี่ก่อน ปั่นนี่ก่อนเดี๋ยวมันเย็นมันปั่นยาก
น้องอ้วนเปิดพัดลมมาทางนี้ร้อนมากเลย พัดลมตัวเขียวพังเหรอ
ใบมันแตก
ไม่ซื้อแมคโครก็มี
ใช้พีช
เอ้ยไม่ใช่โลตัสก็มี
ใช้พีชมันลืมทุกที ใช้ทุกวันที่มันออกไป ลืมลืม น้องไมโคร ให้น้องปลาทองลูกปลาทอง
ไอ้นี่ไอ้
อืม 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 อร่อยมากเลยเพื่อน
ติด
แต่เริ่มอิ่มแล้วนะสามจานแล้วนะจานที่สามอ่ะ
นี่
อืม ร้อนมาก
เอาไว้ประมาณจานนะคะ
มากินด้วยกัน
ลืมก่อน
ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้ว
อ๋ออ๋อไม่ต้องเอาจานยูโรกับยูโรเขียว
เพราะว่าจานที่สามแล้ว
เอาจานยูโรแดงๆเล็กอ่ะ อันนั้นแหละหน้าสุดอะ เออไม่ได้
อืม
เออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็กับไอ้ช่างช่าง
พี่จีมันแกงแบบไม่ข้นใช่ไหมมันแกงแบบใสๆอ่ะ
เอาไว้ตรงไหน
แล้วมันเข้ากับขนมจีนเนี่ย
เอาไปให้แม่เหรอ
แบบเราซดเหมือนซดน้ำแกงได้อะเพื่อน
ได้ แต่นี่ไง
แล้วแม่หยิบตาช่างนี่มาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เอาจากช่างนู้น
อืม
เอาช่างเขียว มันใส่ง่ายกว่า ช่างนู้น
มันติดเก็บไป
ใหญ่ ต้องกรอบ
อืม อยากก็ซื้อกินดิเจด บอกกูทำไม <laughs> จีน้องชายมึงมาบอกว่าอยากวะ
ว่างก็นั่งรถไปเจ็ดวันหนึ่งเดี๋ยวกูทำให้กินในวันนี้มึงก็มาดิ ขับรถมา
เนี่ยมึงก็ขับรถไปดิมึงว่างไม่ใช่เหรอ
เออนอนสักคืนนึงก็กลับ
มึงกินเสร็จแล้วมึงก็กลับ
เออ อยากกินอะไร
อืม
มึงนอนเย็นเย็น
ขับรถ
หนูหนูพิมพ์ตักมาไม่ไม่กินไก่เลยเหรอ
ไม่ชอบกินไก่
จริงเหรอเออดีว่ะ
กิน
อยู่กับฉันได้นะไม่ตีกันเธอกินเลือดกับฟักไปเดี๋ยวฉันกินไก่เอง ฉันชอบกินไก่
อืม ว้าวว้าวว้าวอืม
อร่อยไหม
อืมอร่อย
ดูมันกินเนี่ยไม่เห็นราดน้ำแกงเลยอะ
ไม่
ไม่กินน้ำแกงเหรอ
ต้องกินอย่างเงี้ยอร่อย
เหรอ
เดี๋ยวไปราดซีอิ๊วนิดนึงอะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกิน
เดี๋ยวนางจะไปกินข้างบนเดี๋ยวนี้นางกินให้ดูนิดนึง ว่านางกินประมาณนี้
อืมมันเผ็ดราดอะมันกิน
เผ็ดที่ไหนแม่เธอแกงไม่ใช่เผ็ด
ต้องกินเผ็ดไม่ได้เดี๋ยวนี้
ทำไมอะ
เผ็ดนิดนึงก็ไม่ไหว
จริงเหรอ โน่ป้า
อืม อืม
รสชาติเป็นไง
อร่อย
รสชาติอร่อย มันตอบอะไรไม่ได้นอกจากอร่อยเออ
คนคิดว่าเก่งอะ
ทำไมนะ
ใส่นี่เข้าไปในแกงเขียวหวานอะคนคิดโคตรเก่ง
เหรอ เหรอโอ้สุดยอด ไปไปนั่งกินข้างบนไปจะได้หายร้อนไปโอ้ป้าก็เช็ดเหงื่อฟวบฟวบฟวบไปนะ
ไปขึ้นข้างบนไปเดี๋ยวร้อน
พรชอบมากตีน
อืม หาอยู่
หาอยู่พรบอกหาอยู่เนี่ยโอ้โหหานานมากกว่าจะได้ตีนถ้วยนี้ วันนี้กุ้งวังเข้านะคะเป็นกุ้งวังใหญ่นะเป็นกุ้งจืดตัวใหญ่อร่อยมากลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้เด้อที่เพจ Panda ทำกินเองจ้า